ช่อง Kitsguy จะเป็นช่องที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ที่แตกต่างของช่องข่าวรถยนต์อีกด้านหนึ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการสังเคราะห์ข้อมูลสำคัญ สามารถกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์คลิป และรวมถึงการตอบโต้สนทนาในใต้คลิปด้านล่างนี้ครับ โดยปกติแล้วการ relaunch รถยนต์ที่ทำตลาดมาสักพักหนึ่ง แล้วกลับมาทำตลาดใหม่โดยใช้ราคาที่ต่ำลง มักมีผลตอบรับที่ดีขึ้น แต่จะดีมากหรือดีน้อยก็แล้วแต่องค์ประกอบหลายด้าน แต่อย่างน้อยต้องดีกว่าเดิม ดีกว่าแนะนำตัวครั้งแรกโดยส่วนใหญ่ คราวนี้หันมาดูฝั่งนิสสันกันบ้าง ที่มีการ relaunch รถยนต์ Nissan Kicks MY22 เมื่อเร็วๆนี้ มันก็ยังดีที่การเปิดตัวในครั้งนี้ ผู้คนไม่ค่อยจับตามองหรือคาดหวังกันเท่าไหร่นัก จะผิดกับสมัยการ relaunch Nissan Tiida ในปี 2007 ซึ่งสมัยนั้นผู้คนและสื่อต่างจับจ้องความเป็นมาของรถคันนี้ หลังจากยอดขาย Tiida ปี 2006 ไม่ประสบความสำเร็จในไทยเลย แต่การไม่คาดหวังใดๆของผู้คนกลับกลายเป็นว่าทำให้ปฏิกิริยาการตอบรับ Nissan Kicks MY22 กลับเป็นไปในทางบวกที่ดีขึ้นมาก เพราะด้วยองค์ประกอบหลายด้านมาผสมกัน และการฟื้นคืนชีพของ Kicks ก็แลดูฟื้นตัวได้ไวกว่าสมัย relaunch Tiida ในปี 2007 เสียอีก ทางนิสสันไทยแลนด์ประกาศยอดจอง Kicks MY22 หลังจากเปิดตัว 1 สัปดาห์ทำได้ 1,000 คัน ยอดจองนี้ยังไม่นับรวมกับพรีออเดอร์หลังจากที่มีข่าวลือหลุดเรื่องราคา 7-9 แสนบาทจำนวน 2,000 คัน แต่ทั้งนี้เราต้องนับยอดจองสุทธิภายใน 1 เดือนว่าคนที่พรีออเดอร์เข้ามาจะวางเงินจองจนกลายเป็นยอดจองจริงเมื่อไหร่ เอาเข้าจริงยอดจองที่เข้ามาถือว่าพลิกฟื้นดีกว่าที่คาด ถ้าหากเปรียบเทียบกับรถ SUV รุ่นใหม่ราคาต่ำกว่า 1 ล้านบาท ที่เพิ่งเปิดตัวในช่วงเวลาไม่เกิน 1 ปีเนี่ย อย่าง haval jolion มีลูกค้าจองสิทธิ์ 1,200 คันภายใน 1 เดือน ส่วน Nissan Kicks ใหม่แค่ 1 อาทิตย์ก็มียอดจองถึง 1,000 คัน ถ้าให้เทียบกันง่ายๆเลยคือ Nissan Kicks ใหม่ ก็จะขายดีกว่า Jolion เกือบ 4 เท่าตัว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เกินคาด เพราะอย่าลืมว่า Kicks คือการ relaunch ส่วน Jolion คือ All New แล้วแนวทางการทำตลาดของ haval ก็เต็มที่กว่า Nissan ในช่วงหนึ่งด้วย เพียงแต่ต้องดูแนวโน้มยอดจองเต็ม 1 เดือนว่า Kicks ใหม่จะทำยอดจองทะลุ 4,000 คันหรือไม่ ถ้าทำได้ก็หมายความว่ายอดจองของ Kicks ใหม่จะน้องๆ ยอดจอง Honda HR-V ที่เปิดตัว 1 เดือนมียอดจอง 6,500 คัน เหตุผลสำคัญมากที่ทำให้คนตอบรับ Nissan Kicks MY22 คือ คนส่วนใหญ่ไม่คาดหวังกับอะไรนิสสันอยู่แล้วในช่วงหลัง และหลายคนก็รู้ว่า Nissan Kicks e-Power ดีอย่างไร รถเองก็พิสูจน์แล้วว่ามีความจุกจิกน้อยกว่า Almera เสียด้วยซ้ำ แต่หลายคนก็ยังคิดว่า Kicks ไม่ใช่รถครอบครัวเป็นรถ SUV รุ่นใหม่ จับคน Gen Y Gen Z ในต่างประเทศ ราคาในไทยควรจะต้องต่ำลงกว่านี้เพื่อให้เหมาะสมกับบุคลิกของรถ แต่เมื่อทีมงานในไทยกล้าลุยราคา SUV แนววัยรุ่นเฟี้ยวฟ้าวให้มีราคา 7-8 แสนบาท และชุดตกแต่ง Autech ราคา 900,000 บาท เป็นราคาที่หลายคนมองว่าเหมาะสมแล้ว มันก็ชัดเจนอย่างที่เคยวิเคราะห์ว่า SUV segment ราคา 7-8 แสนบาทในไทยมีอยู่จริง แต่ยังไม่มีใครกล้าทำจนกระทั่ง Mazda และ Nissan ต้องกรุยกันตรงนี้เลย ถ้าเช่นนั้น Nissan Thailand จะส่งมอบรถให้ทันต่อความต้องการลูกค้าอย่างไร ถ้าผลตอบรับดีภายใต้สถานการณ์ชิ้นส่วนที่มันขาดแคลนขนาดนี้ต้องจัดสรรให้มันดีๆครับ